ไปกับเฮียวันนี้เอาใจสายมูกับที่นี่มามูคาเฟ่ คาเฟ่ที่เป็นมากกว่าคาเฟ่ทั่วไป แต่รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์อ้อยเจ้าของร้านกันดีกว่า
มามูคาเฟ่นี่นะคะ มีที่มาจากการที่เรามีความตั้งใจที่จะให้คนเนี่ยได้มีการผ่อนคลายในเรื่องของความตึงเครียด เราใช้คำว่ามามูเพราะว่าชวนเหมือนจะมามู แต่จริงๆแล้วความมูของเราคือการแก้ไขดวงชะตา ไม่ใช่แค่เป็นคาเฟ่ที่นั่งกินอาหาร แต่เป็นคาเฟ่ที่สามารถผ่อนคลายความตึงเครียดวิตกกังวลในใจ และในเคราะห์กรรมของแต่ละคนได้ มาแล้วกลับไปทุกคนที่นี่กลับไปแล้วจะสบายใจ
ไอเดียการคิดชื่อเมนูนี้มาไหนครับ
มาจากการที่เราอยากจะเพิ่มกำลังใจ เวลาเราจะสั่งอะไรทานสักทีหนึ่ง อย่างกัลยาณมิตร อย่างราหูประทานทรัพย์ต่างๆเหล่านี้ค่ะ พอเราเห็นอาหารเห็นเครื่องดื่มที่มีรสชาติที่ดี เห็นชื่อเมนูก็อยากจะสั่ง ก็จิตใจก็ฟูขึ้นมาระดับหนึ่ง พอได้ดูดวงก็จิตใจฟูขึ้นมาอีก เรามีกำลังใจออกไปพบเจอกับอุปสรรคต่างๆได้อย่างมีพลัง อ่า นี่คือถึงบอกว่าที่นี่เรียกว่าเสริมพลังให้ทุกคนกลับไป ตั้งแต่ก้าวแรก ตั้งแต่ศาลพระพิฆเนศ องค์นี้ก็คือเป็นแกะสลักหินทราย ซึ่งมีบารมีมาก ก็ให้ทุนให้ได้ ได้ให้ทุกคนได้ขอพรได้ เนี่ยค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้จะเยียวยาจิตใจในทุกๆจุด และเป็นสิ่งที่มีอยู่จริง ไม่ได้เป็นแค่ของตกแต่ง อาหารหรืออะไรต่างๆเนี่ย รสชาติต่างๆ เราก็เลือกสรรวัตถุดิบมาเป็นอย่างดี
การดูดวงเนี่ยเปลี่ยนชะตาชีวิตคนได้ไหมครับ
ต้องบอกว่าปัจจุบันเป็นตัวกำหนดอนาคตค่ะ การดูดวงเป็นเครื่องมืออย่างเดียว เราเป็นแค่ผู้ชี้ทาง ผู้ที่ตัดสินใจเปลี่ยนชะตาชีวิตนั่นคือคุณเอง อย่าเชื่อทุกอย่าง แต่ต้องเชื่อในการกระทำในปัจจุบันของคุณให้มากที่สุด การกระทำเท่านั้นเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอนาคตได้ค่ะ มามูคาเฟ่ก็พร้อมเติมพลังใจให้ทุกคน ใครสะดวกมาก็แวะมา ใครไม่สะดวกมาก็มีออนไลน์ ญาณสมาธิของอาจารย์นกก็จะมีดูออนไลน์ได้ แล้วก็จะมีดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์ ซึ่งดูไลฟ์ผ่าน TikTok หรือไม่ก็มาดูที่นี่ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มาดูดวงก็แวะมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดื่มเครื่องดื่มต่างๆ แล้วแต่ค่ะ
ถ้ามาดูดวงเดี๋ยวนี้ครับ สามารถติดต่อได้ทางไหนบ้าง
การดูดวงที่นี่จะต้องจองคิวล่วงหน้าเท่านั้นนะคะ สามารถจองคิวได้ทางเพจ Facebook มามูคาเฟ่ภาษาไทยเนาะ แล้วก็ทาง ไลน์ Official at M A M U C A F E เจ็ดแปดเก้า at มามูคาเฟ่ เจ็ดแปดเก้า สอบถามคิวเข้ามาว่าจะดูญาณสมาธิหรือดูไพ่ยิปซีนะคะ ก็จะมีแอดมินน้องเขาคอยดูคิวที่สะดวกให้ ร้านเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ หยุดวันจันทร์วันเดียวค่ะ
เราได้พูดคุยกับอาจารย์อ้อยกันไปเรียบร้อยแล้ว แต่เห็นว่าที่นี่เขาดูดวงแม่นมาก เฮียก็ไม่พลาดขอลองดูดวงกับอาจารย์นกกับเขาซะหน่อย
คุณไปขอพร ไปขอขมากรรมกับองค์พระแม่อุมานะ หลังจากที่คุณขอขมากรรม กับองค์พระแม่แล้ว ไปไหว้เปิดดวงคุณกับองค์พระราหูใหม่ คุณไปขอบารมีกับองค์พระราหู ให้ท่านมาคุ้มครองดวงชะตาคุณ ให้ต่อจากนี้ไปให้ชีวิตคุณเนี่ย มีแต่ความก้าวหน้าประสบความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพการงานใดก็ดาก็ตาม ขอให้มีแต่คนเกื้อกูลส่งเสริมดวงชะตา ให้มีแต่ความก้าวหน้า
อาจารย์นกให้คำแนะนำมาแบบนี้ เฮียของเราต้องรีบไปทำบุญแก้เคราะห์กันแล้วล่ะ แต่จะเป็นที่ไหนยังไง ไว้ติดตามกันต่อในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียกับทีมงานกันด้วยนะ บ๊ายบาย